ดูมาชมผ้านะคะที่เรานะคะนำมาตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าขาเดี๋ยวให้ดูให้ชมแบบว่าเต็มๆผืนเลยกางให้ดูเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดชุดเดรสได้เลยคุณพี่จ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะในหุ่นทั้ง2ชุดนั้นนะคะเตรียมจัดส่งนะคะไปที่อำเภอศรีชนค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่ออนอนงนะคะสั่งตัดเพิ่มเติมอีก2ชุดนะคะวันก่อนตัดไปแล้ว1ชุดใช่ไหมคุณลูกค้าขาชุดเดรสผ้าไทยใส่สบายไม่ร้อนค่ะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะคะสามารถสวมใส่ออกงานสวมใส่ไปร่วมงานคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่านะคะมีเทศกาลงานอะไรใดๆนะคะหรือว่าคุณลูกค้าที่ชอบสวมใส่ชุดเดรสอยู่แล้วคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะเป็นงานซิปหลังเป็นงานซิปหลังนะคะยืนใส่ได้เลยนะคะหรือว่าจะนั่งใส่ก็สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาไปดูไปชมนะคะผืนแรกวันนี้นะคะว่าจะเป็นลายอะไรนะคะ โอเคเรามาดูมาชมผืนนี้เลยคุณลูกค้าค่ะรหัสทอมือ43รหัสทอมือ43ผืนนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงผืนนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ค่ะรูปแบบชุดนะคุณลูกค้าขาความยาวชุดอยู่ที่45นิ้วเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ส่วนสูงนะคะ150นะคะถึง160เซนติเมตรใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับความยาวประมาณนี้ความยาว45นิ้วนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะส่วนสูง165ถึง175คุณลูกค้าสามารถนะคะแจ้งกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยบอกว่าตัดความยาวของชุดนะอยู่ที่50นิ้วได้ไหมได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยรูปแบบการวางลายผ้าจะเป็นเหมือนในหุ่นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะจะเป็นแขนกลีบบัว3ส่วนจะเป็นแขนกลีบบัว3ส่วนนะคะความยาวแขนอยู่ที่17นิ้วค่ะความยาวชุดอยู่ที่45นิ้วนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยค่ะผืนนี้ที่เรากำลังดูอยู่รหัสทอมือ43ผืนนี้ที่เรากำลังดูกำลังชมกันอยู่ตอนนี้รหัสทอมือ43เป็นผ้าสี่หลา เป็นผ้าสี่หลาคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่านะคะถ้าตัดชุดเดรสต้องใช้ผ้าถึง4หลานะคะคุณลูกค้าขาถึงจะตัดเป็นชุดเดรส1ชุดได้นะคะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วย 2,590 บาท 2,590 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทนะคะคุณลูกค้านะแล้วในส่วนของที่เหลือเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบสีน้ำตาลแดงถ้าชอบสีน้ำตาลแดงคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ได้เลยนะรหัสทอมือ43รหัสทอมือ43สวยคลาสสิกมากๆกับสีน้ำตาลแดงผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเลือกผ้าผืนนี้แหละเลือกผ้าผืนนี้แล้วให้ทางร้านของเราตัดเป็นชุดให้เลยเนาะเพราะว่าอะไรถ้าเป็นชุดแบบนี้เวลาเราสวมใส่ออกงานสวมใส่ไปร่วมงานแบบนี้คือมันสบายมากๆคือเรามีชุดเดียวก็คือสวยครบจบเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาอยู่ที่ว่าเราชอบเฉดสีไหนแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้นุ่มก็ใส่สีน้ำตาลแดงเช่นเดียวกันแต่แค่เป็นคนละลายผ้าเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟถ้าชอบผืนนี้รหัสทอมือ 43 รหัสทอมือ 43 มีเซตเดียวนะคุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาลวดลายงานมัดหมี่สวยงามสุดคลาสสิกแบบนี้รวมไปถึงนะคะเราก็ได้นำไปตัดเป็นชุดเดรสทำไมนุ่มถึงเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้รู้ไหมคะเพราะว่านะคะเนื้อผ้าบางเบาแล้วก็ใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัสทอมือ 43 ผืนนี้รหัสทอมือ 43 ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะอยากตัดนะคะเป็นชุดเดรสวันนี้คุณลูกค้าค่ะชุดเดรสนะคะรูปแบบของชุดเดรสวันนี้ที่ทางร้านของเราตัดนะนี่เลยนะคะจะเป็นทรงคอขวดสวยงามไฮโซแบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นทรงปีนขึ้นมานิดนึงคุณลูกค้าขาเก็บตรงคอตรงนี้ปิดตรงคอตรงนี้นิดนึงเนาะแล้วก็รวมไปถึงนะคะรูปแบบของแขนรูปแบบของแขนในวันนี้คุณลูกค้าขาตัดเป็นแขนกลีบบัวนะแขนกลีบบัวนะคะความยาวนะคะเป็นแขน3ส่วนความยาวอยู่ที่17นิ้วความยาวอยู่ที่17นิ้วความยาวชุดค่ะความยาวชุดวันนี้คุณลูกค้าขาความยาวชุดอยู่ที่45นิ้วนะความยาวชุด45นิ้วถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อกับลายต่อไปกับผืนต่อไปในตอนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายอะไร ให้ดูให้ชมก่อนเรียกว่าลายอะไรคะลายโคมไฟหรือลายเชิงเทียนนั่นเองลายโคมไฟหรือลายเชิงเทียนนั่นเองคุณพี่จ๋าสำหรับผืนนี้นะคะรหัสนะคะคุณลูกค้าขารหัสผ้าใช่ไหมเดี๋ยวน้องบอกให้ค่ะรหัสทอมือ35ค่ะผืนนี้รหัสทอมือ35นะคะพื้นสีจะเป็นสีดำพื้นสีจะเป็นสีดำนะคุณลูกค้าคะแล้วก็ตรงลายตรงนี้นะคะก็จะเป็นแต่งลายแดงมีสีแดงแล้วก็ สีเทานะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะสวมใส่ได้เลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันจะมีนะคะมัดหมี่ที่เป็นสีแดงร่วมจอยร่วมแจมเข้ามาด้วยเนาะคุณลูกค้าคะแต่พื้นสีก็จะเป็นสีดำนะพื้นสีจะเป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจผืนนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้นะคุณลูกค้าขาผ้านะคะก็จะเป็นผ้าเหมือนที่นุ่มบอกเป็นผ้าทั้งหมด4หลาค่ะผ้าเซตนี้จะเป็นผ้าเซตเนาะผ้าเซตนะคะจะ4หลา4หลาราคาเท่าไหร่ 1,980 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะคุณลูกค้านะราคาค่าผ้า 1,980 บาท ราคาค่าผ้า 1,980 บาทนะคะรหัสทอมือ35รหัสทอมือ35ในวันนี้คุณลูกค้าขาเห็นไหมตัดออกมาสวย ตัดออกมาแล้วสวยเนื้อผ้าเนี่ยค่ะให้ดูให้ชมใกล้ๆแบบนี้ได้เลยนะคะมีลายผ้าทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือคุณลูกค้าคะ ระบายอากาศดีทำไมนุ่มถึงแนะนำให้เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ ในการที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเย็บเป็นชุดเดรสเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าชุดเดรสเนี่ยคือเราใส่คลุมทั้งตัวเนาะคุณลูกค้าคะเราใส่คลุมทั้งตัวดังนั้นค่ะ การเลือกใช้ผ้าต้องเป็นผ้าที่เนื้อผ้าบางเบา แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ งานผ้าไทยสวยๆเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะขอสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะผืนนี้รหัสทอมือ35ผืนนี้รหัสทอมือ35ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ 1,980 บาท หรือว่าจะให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นชุดเดรสสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาเพียงแค่อะไรรู้ไหมคุณลูกค้าบอกแค่รอบอกรอบเอวแล้วก็สะโพกเข้ามาก็พอค่ะ รวมไปถึงส่วนสูงน้ำหนักคุณลูกค้าก็สามารถส่งมาให้ทางร้านของเรานะคะ เดี๋ยวนุ่มดูให้ว่าคุณลูกค้าจะใส่ไซส์อะไร หรือว่าคุณลูกค้าพิมพ์เข้ามาตอนนี้ได้เลยว่าคุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่เดี๋ยวนุ่มจะแจ้งไซส์ให้ว่าคุณลูกค้านะคะ ใส่ไซส์อะไรนะคุณลูกค้าคะตัวนี้ของพี่ออนนะคะก็จะเป็นไซส์ 42 นะคะ ก็จะเป็นไซส์ XL คุณลูกค้าค่ะจะเป็นไซส์ XL ค่ะ รอบอก 42 ค่ะ รอบเอว 34 ค่ะ แล้วก็สะโพก 42 ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วนะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าพี่ออนนะสูง 152 153 ประมาณนี้ค่ะ ใส่พอดีสวยแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถบอกรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านดูให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยผืนนี้รหัสทอมือ 35 ผืนนี้รหัสทอมือ 35 ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณพี่คะเห็นไหมผืนนี้สีดำนะ ผืนนี้สีดำค่ะ มัดหมี่นะคะ มัดหมี่ลายหมากจับ มัดหมี่ลายหมากจับสวยงามเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาแล้วดูตรงแขนก่อน ตรงนี้จะเป็นแขนกลีบบัว แขนกลีบบัว3ส่วน แขนกลีบบัว3ส่วนคุณลูกค้าขาแล้วก็รูปแบบคอสวยงามแบบนี้เลย รูปแบบคอสวยงามแบบนี้เลย ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ ให้ทางร้านของเราตัดนะคะ ตัดเป็นชุดสวยๆเนาะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาท คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะผืนต่อมากับผืนนี้เลยคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่เห็นไหมคะอันนี้ลายเดียวกับสีดำนะที่ให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้ สีชมพูบานเย็นค่ะผืนนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ รหัสทอมือ 37 รหัสทอมือ 37 คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อยากให้ทางร้านตัดให้ หรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขารหัสทอมือ 37 ผืนนี้ สีชมพูบานเย็นค่ะ สีชมพูบานเย็นสวยๆคุณลูกค้าขามัดหมี่ผ้าเต็มผืนแบบนี้เลยนะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้เลยคุณพี่จ๋าขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นลายใกล้ๆ แล้วก็สีสวยๆด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ผืนนี้รหัสทอมือ 37 มัดหมี่ลายหมักจับ มัดหมี่ลายหมักจับนะคะ จะเป็นสีชมพูบานเย็นสวยคลาสสิกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นเฉดสีชมพูเข้มๆ จะเป็นเฉดสีชมพูเข้มๆ ดังนั้นค่ะ ถ้าเรานะคะ ตัดเป็นชุดสวยๆแบบนี้นะคะ สวมใส่ออกงานได้เลย สวมใส่ออกงานได้เลยคุณพี่ขาคุณพี่นะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอตรงนี้รูปแบบแขนนะน่ารัก นุ่มมาชอบเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเราใส่เป็นชุดใช่ไหมมันก็โอบๆนิดนึงใช่ไหมมันก็แบบว่า เต็มตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเป็นชุดเดรสใช่ไหมแล้วทีนี้ว่าตรงแขนอย่างเงี้ยค่ะนุ่มก็แบบว่าอยากให้แบบว่ามีเปิดบ้าง <laughs> มีแบบเปิดบ้างนิดนึงนะคะถ้าเวลาเรายกแขนแบบนี้ค่ะถ้าเวลาเรายกแขนแบบนี้ค่ะเราก็จะได้แบบเนาะมีแบบเปิดแขนนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยอย่าลืมกดติดตามให้นุ่มด้วยนะ กดไลค์เป็นกำลังใจค่ะคุณลูกค้าค่ะกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยนะคะ ผืนนี้อีกหนึ่งผืนแนะนำผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงลายบันไดนาคคุณลูกค้าขาผ้ามัดหมี่ทอมือ3สีผ้ามัดหมี่ทอมือ3สีคุณลูกค้าเห็นไหมคะพื้นสีนะคะก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมแล้วตรงมัดหมี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเทาค่ะมัดหมี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีเทาค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะชุดนี้สวยมากนะคะรูปแบบชุดนะคะรูปแบบชุดชุดนี้สวยมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะชุดไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะรูปแบบนะคะตรงคอเนาะจะเป็นทรงคอขวดใช่ไหมแล้วก็นะคะรูปแบบแขนจะเป็นแขนกลีบบัว3ส่วนค่ะคุณลูกค้าขาความยาวชุดสามารถแจ้งได้เลยแต่ทางร้านของเราตัดเริ่มต้นอยู่ที่45นิ้วนะคะแล้วก็ตรงช่วงปลายกระโปรงจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกระโปรงหางปลานิดนึงคุณลูกค้าขาใส่แล้วนะคะก็จะทำให้ดูดีมีสะโพกเพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดนึงค่ะคุณลูกค้าขาน่ารักน่ารักใส่สบายๆเนาะเป็นทรงเข้ารูปแต่ไม่รัดรูปนะคุณลูกค้าขาเป็นทรงเข้ารูปแต่ไม่ได้รัดรูปนะคะรับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้านะคุณพี่ออนอนงค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอศรีชนนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้รหัสทอมือ28ถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้รหัสทอมือ28คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านนะคะจัดส่งให้เดี๋ยวทางร้านตัดให้ โอเคนะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้รหัสทอมือ28รหัสทอมือ28สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สด EP ต่อไปเลยคุณลูกค้าคะคลิปนี้นะคะเราได้หลายรหัสแล้วใช่ไหมคุณลูกค้านะคะกดดูกดย้ำดูอีกครั้งได้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าโอเคกับลายผ้ากับเฉดสีผ้าที่นุ่มให้ดูให้ชมผืนนี้รหัสทอมือ28นะคุณลูกค้านะคะ จดใส่กระดาษปากกาเตรียมกระดาษปากกาไว้เลยนะแล้วก็จดไว้คุณลูกค้าค่ะแล้วโทรเข้ามาค่ะ 089 041 6008 089 041 6008 คุณลูกค้าคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดเป็นชุดเดรสสวยๆแบบนี้ให้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลย 0890416008 อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะขอบพระคุณ